สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็พาออกมาชมสวนหลังบ้านนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ชมคลิป หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเนาะ ตอนนี้สาวก็ยังเป็นโควิดอยู่นะคะ ก็1อาทิตย์แล้วยังไม่หายเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นพริกนะคะที่ยังไม่ว่างเก็บนะคะ ก็ยังอยู่แบบนี้นะคะ ส่วน <coughs> ถั่วฝักยาวก็เริ่มหนาวตายแล้วนะคะ อากาศเย็นถั่วเขาจะไม่ทนนะคะ หลังจากที่สาวไปเที่ยวกลับมาเนาะ สาวก็ได้รู้สึกไม่ดีนะคะ ก็เลยตรวจโควิดก็ขึ้น2ขีดนะคะ ตอนนี้ก็1อาทิตย์แล้วยังไม่หายเลย งานที่สวนก็ยังค้างอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่มีแรงทำนะคะ ทำได้แป๊บๆก็จะเหนื่อยเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำต่อนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ก็ออกมาสูดอากาศเนาะ ข้างบ้านนะคะ เป็นโรงงานเขาก็ทุบกำแพงออกนะคะ ไม่ใช่กำแพงสิ เขาเรียกอะไร ฮัลเลอร์ ฮัลเลอร์ ในภาษาเยอรมันนะคะ เขาทุบที่ตรงนี้เขาจะมุงเป็นหลังคาสูงๆนะคะ แล้วก็เป็นโรงงานเก่าเขาทุบออกนะคะ ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ อันนี้ก็เป็นพริกและมะเขือที่สาวถึบหนีนะคะ ตอนนี้ก็เอามากองๆไว้ตรงนี้อยู่นะคะ เนาะ ที่อยู่ในกระถางก็ไม่สวยนะคะ นี่ใบเขาก็แบบอากาศเปลี่ยนแล้วเนาะ สาวก็ขยับเขามาตากแดดนะคะ ให้เขาแดง ก็เลยยังวางอยู่แบบนี้นะคะ ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ อุ้ยแม่คะ สะดุดเกือบล้ม ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นมะกรูดนะคะ ก็ต้นนี้แตกดีนะคะ แต่ต้นนี้ไม่เลย <coughs> อันนี้ก็เป็นแมงลักนะคะ ที่อยู่ในกระถางเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรทานเลยนะคะ นอกจากข้าวต้ม ผักที่เก็บเข้าบ้านก็เน่าทิ้งนะคะ ก็ได้เอาทิ้งถังขยะไปเนาะ มะเขืออย่างเงี้ยค่ะ พอดีลืมนะคะ พริกเยอะมาก ยังเก็บไม่หมดเลย ผักบุ้งก็ไม่รอดหนาวแล้วนะคะ ผักบุ้งก็จะเฉาแบบนี้ ส่วนถั่วฝักยาวก็ไม่ทนหนาวก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็ยังพอมีห้อยต่องแต่งอยู่ ถั่วฝักยาว ช่วงที่ไม่สบายก็ออกมาดูนะคะ แต่ว่าไม่มีอารมณ์ ไม่มีแรงจะทำจะเก็บนะคะ พริกฝั่งนี้ก็แดงเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นกล้วย อันนี้นะคะ คืออันที่จริงต้องรื้อ ต้องเก็บออกเข้า ต้องเก็บเข้าบ้านให้หมดนะคะ แล้วก็ รื้อสวนเนาะ ทำความสะอาดรื้อสวนเก็บให้เขา นี่นะคะ เขาก็แดงแล้ว จะหมดแต่เฉพาะพริกที่หวานนะคะ พริกอันนี้เผ็ด เพราะว่าแบบหวานคุณสามีเขาก็เก็บไปทานนะ นี่นะคะ อันนี้ ดีจังหนาวมาเขาก็ใบเห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นจุดๆ เนี่ยแบบเนี้ย หนาวมา บางวันก็ 18 องศานะคะ บางวันก็ 20 องศา พริกอันนั้นก็ใหญ่แล้ว ส่วนมะเขือเทศเขาก็โดนฝน แล้วก็โดนหนาวนะคะ เขาก็เลยเสียแล้ว โอ้ย สาวรู้สึกเวียนหัวแล้วนะคะ ก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า <laughs> เริ่มเวียนหัวแล้วเนาะ เดี๋ยวจะขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ